สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ เซียนหุ้นที่ร่ำรวยจากตลาดหุ้นทั้งที่ไม่ได้ใช้กราฟเลยครับ แต่เขาใช้วิธีการลงทุนแบบสวนตลาดครับ เขาชื่อว่า ไมเคิล สตีนฮาร์ตนะครับ ผมเอามาจากหนังสือที่ชื่อว่า Market Wizard นะฮะ ก็ยังเป็นของสำนักพิมพ์ N6 อยู่นะครับ นี่เป็นงานแปล เล่มแรกของสำนักพิมพ์นะครับ เป็นประวัติศาสตร์เลยนะ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากครับของสำนักพิมพ์ที่ผมว่านะ เกี่ยวกับการลงทุนการเทรดเนี่ย number one เลยครับเนี่ย ผมไม่ได้อะไรจากเขาเลยนะ แต่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ ผมเวลาชอบแล้วผมจะเป็นอย่างนี้แหละ ผมจะ อวยอย่างสุดๆนะฮะ แต่มันดีจริงๆนะฮะ คือถ้าคุณอยากจะ ศึกษาเรื่องการเทรดและการลงทุนนะครับ สำนักพิมพ์เนี่ย ควรซื้อมาอ่านครับ แต่จริงๆผมซื้อไม่หมดนะ ผมจะซื้อเฉพาะ หัวข้อที่ ผมคิดว่าผมไปใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะการเทรดนะครับ การเทรด การ swing trade เนี่ย เขาจะเอา ไปแปลงานหลายหลายคนที่ดีนะของพี่มาร์คเนวนี่เป็นหลัก ปู่โอนิวเนี่ยผมก็มี Momentum Master แล้วก็มีโซนเนี่ยโซน swing trade เนี่ย ผมมีฮะ แล้วก็โซนจิตวิทยาการเทรดไม่ว่าจะเป็นเล่มเนี้ย Market Wizard เนี่ยผมก็มีนะฮะ แล้วก็จิตวิทยาการเทรดผมก็มีครับ ส่วนเรื่องอื่นที่นอกจากนั้นผมก็ไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าคิดว่ามันไม่ตรงกับตัวเองไง ก็เลยไม่ได้ซื้อแต่ว่า โดยรวมนะ มันทำให้ผมนึกถึงไม่รู้คุณเป็นคนยุค 90มั้ยเด็กยุค 90 เนี่ย ตอนนั้นถ้าคุณฟังเพลงนะ มันจะมีค่ายหนึ่งที่มี label อะที่มีแบบ โลโก้อะ มีโลโก้ มีแบรนด์ที่มันแข็งแรงมากคือเบเกอรี่ครับ ตอนนั้นนะ ถ้าฟังเพลงนะคุณ ไม่รู้จักนะ เปิดปกปั๊บเนี่ย ตอนนั้นมีปกมีซื้อเป็นเทปใช่ไหม ถ้าคุณพลิก ดูสันปกเทปแล้วเห็นเป็น โลโก้เบเกอรี่นะ ซื้อได้เลยครับว่าเนี่ยแหละ ยังไงก็เพราะยังไงก็โดนใจแน่นอนครับ เนี่ยเป็นการการันตีคุณภาพในการเทรดเช่นกันครับ โลโก้เนี่ย N6 นะ นี่คือ เบเกอรี่เลยของเมืองไทยนะครับ คือ คุณภาพแน่นอนครับ โลโก้เนี่ยเขาตั้งใจทำอย่างแบบ อย่างให้คุณภาพจริงๆนะฮะ งานดีมีคุณภาพอยู่แล้วครับท่านมานี้นะฮะ ผมก็มีโอกาสหยิบมาพลิกดูนะครับ แล้วไปเจอบท ของคุณ ไมเคิล สตีนฮาร์ตนะครับ เขาเป็นชาวยิวนะฮะ แต่ว่าผมพลิกดูแล้วไปสนใจตรงนี้เขาบอกว่า เขาไม่ได้ใช้กราฟเลยครับ ไม่ได้ใช้กราฟในการเทรดเลย และเขาค่อนข้างที่จะ ไม่ชอบคำว่าเทรดด้วยนะ คือมี คุณแจ็คชเวเกอร์ก็ถามนะเนี่ย อะไรคือปัจจัยสำคัญในปรัชญาการเทรดคุณฮะ คุณไมเคิลสตีนฮาร์ทก็ตอบจริงๆแล้วว่า คำว่าเทรดเนี่ย ไม่ใช่ผมครับจริงๆอ่ะเพราะว่าเขามองว่าการเทรดนั้น มันเขาตีความการเทรดนะเขามองว่าการเทรดมันเป็นเรื่องในแง่ของความถี่ในการซื้อขาย แต่ว่าการลงทุนเนี่ยมันเหมาะเขามากกว่าเพราะว่าเขามองว่าการเทรดหมายถึงการวางแผนที่จะขาย ตั้งแต่เวลาที่เข้าซื้อเนี่ยเห็นไหมครับว่า mindset ของการเทรดนั้นคุณต้องคิดตั้งแต่แรกว่าเนี่ย วางแผนขายตั้งแต่ซื้อเลยนะครับ แต่เขาเนี่ยเขาจะไม่มีการวางแผนขายนะครับเขารู้แค่ว่า เขาซื้อแล้วถือจนกระทั่งทุกอย่างมันไม่ใช่ละคนไม่ขายครับนี่เป็นหลักการการลงทุนที่คุณไมเคิลสตีนฮาร์ทเขาบอกนะครับ ผลงานเขาเนี่ยนะ เขาบอกว่ามีอัตราการเติบโตทบต้นต่อปีมากกว่า 30% นะครับ จัดว่าเก่งนะครับ เห็นไหมครับว่าการลงทุนหรือการเทรดจริงๆนั้นน่ะ โดยเฉลี่ยนะ ของคนที่เป็นวิสาทคนที่เป็นระดับเทพๆนั้นไม่เยอะนะครับประมาณนี้แหละประมาณ30โดยเฉลี่ยนะ30อาจจะมีบางปีอ่ะ ก็ยกเว้นนักเทรดอย่างพี่มาร์คมิเนวนี่แล้วกันสาย CANSLIM นะเขาจะบางปีเขาพุ่งเลยพุ่งเป็นหลัก 100% ก็มีนะแต่ว่าถ้าเป็นนักทุนอยู่ประมาณนี้ประมาณ 30% 30% กว่าๆเนี่ยเป็น base เป็นพื้นฐานนะครับ แต่นะฮะ เท่านี้ก็เก่งนะครับถ้าทำได้สม่ำเสมอนะครับจัดว่าเก่งมากนะครับ คุณสตีนฮาร์ทเนี่ย เขามีสไตล์การเทรดจะเทรดไม่ได้เขาลงทุนนะ เขาเป็นทั้งนักลงทุนระยะยาวและระยะสั้นนะครับคือว่าที่สำคัญคือเขาพอใจที่จะ short พอๆกับ long นะครับ นี่คือ เป็นคนที่ มีความหลากหลายยืดหยุ่นมากครับ ที่สำคัญคือ อย่างไปว่า เขาเป็นคนที่ไม่ใช่กราฟนะครับไม่ใช้กราฟเลย แต่เขาจะ ใช้หลักการคือดูพื้นฐานครับ ดูพื้นฐานแล้วก็ พิจารณา เรื่องราวของข่าวอะไรต่างๆนาเอามาประมวลผลและดูว่ามันเป็นโอกาสหรือความเสี่ยงครับ ถ้าเขาคิดว่าลักษณะแบบนี้นะคือเขาเอาข้อมูลทางพื้นฐานในอดีตของบริษัทเนี่ย มาดูเลยว่าพิจารณาเป็นยังไงเป็นยังไงแล้วก็มีข่าวนี้มาเนี่ยเขาควร short หรือเปล่าครับ มันจะมีเคสของ บริษัทยาสูบ ที่มีเกิดการฟ้องร้องขึ้นมาใช่ไหมแล้วเขาก็ดูว่าเอ๊ะแบบเนี้ย ดูทรงนั้นเนี่ยเขาควร short เขาก็จะ short ครับเพราะว่าเขามองว่า ถ้าข่าวออกมาบริษัทยาสูบชนะเนี่ยเขาก็เสมอตัวเพราะคนอื่น สาธารณะก็รับข่าวไปแค่นั้นเองครับไม่มีใคร panic แต่ว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่ อีกฝ่ายหนึ่งชนะเนี่ย ข่าวใหญ่นะครับราคาจะลงแรงมากเขาเนี่ยเขาจะมีการวิเคราะห์เนี่ยครับ คือ ไม่ดูกราฟครับแต่ว่าเขาก็ดูในเรื่องของ ลักษณะของจิตวิทยาลักษณะของการตอบสนองหรืออะไรก็ต่างๆนานาของนักลงทุน ซะมากกว่านะครับซึ่ง มันก็ทำให้เขาได้กำไรอย่างมากมายออกไปนะครับ ตรงนี้สำคัญนะคือถ้าใครสนใจ การเทรด แบบที่ในการลงทุนแบบที่ไม่ใช้กราฟลองมาอ่านดูนะครับผมว่าน่าสนใจนะคือ หนังสือ Market Wizard มันดีอย่างคือมัน ผู้สัมภาษณ์นี่เขา เป็นคนที่ค่อนข้างยืดหยุ่นและเขาเชื่อว่าการเทรดและการลงทุนนั้น มันไม่ได้มีแค่วิธีการเดียวนะ แต่ละคนคุณต้องหาแนวทาง ของตัวเองให้เจอครับ หาทั้งสไตล์หาทั้งจังหวะของตัวเองให้เจอครับคุณต้องสร้างขึ้นมาเองนะสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองจนกระทั่งเจอนะครับ อย่างของคุณเนี่ย ของคุณสตีนฮาร์ตก็น่าสนใจครับว่าเนี่ยเขาก็ ไม่ได้ใช้กราฟแต่เขาใช้หลักการสวนกระแสเนี่ยแต่ว่า หลักการสวนกระแสเขานั้นเขาก็มีแนวทางที่น่าสนใจมากครับแต่ในที่สุดนะครับที่สุดแล้วเนี่ย มันจะมีแก่นคล้ายๆกันนะครับถึงแม้เขาไม่ใช้กราฟนะครับแต่ว่า คุณไมเคิลสตีนฮาร์ตเนี่ยเขาบอกว่าการที่จะชนะในฐานะนักลงทุนสวนกระแสนั้นคุณต้องการ การเลือกจังหวะเวลาที่ถูกต้องครับเนี่ย timing market ต้องถูกต้องครับและที่สำคัญเลยครับ คุณต้องมีการ เปิดสถานะ ในขณะที่เหมาะสมด้วยครับ position sizing ครับสำคัญครับ timing การอดทนรอคอยจับจังหวะสำคัญครับหมายความว่า แม้ว่าคุณจะไม่ใช้กราฟแม้ว่าคุณจะ ดูอารมณ์ตลาดก็ตามในที่สุด ต้องลงอยู่ที่เรื่องนี้ครับแก่นมันก็คืออะไรครับ จับจังหวะตลาดให้ถูกครับแล้วก็ position size ให้ถูกต้องครับนะฮะ ที่สำคัญครับ คุณต้องรู้ว่า เมื่อไหร่ที่คุณคิดผิดเนี่ย โอ้นี่มันแก่นที่ใช้ได้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าสไตล์ไหนก็ตามนะไม่ว่าจะก็เล่นสั้นเล่นยาวไม่ว่าจะลงทุนเทรดอะไรก็ตามครับ ลงมาที่แก่นเหมือนเดิมครับดังนั้นเนี่ย คุณต้องศึกษาแก่นให้ดีครับว่าแก่นการเทรดการลงทุนคืออะไรครับ นะฮะ จับจังหวะครับ รู้ว่าเมื่อไหร่ที่คิดผิดครับ position size ต้องเหมาะสมนะครับฮะคือ ถ้าคุณ คิดผิดเนี่ย ต้องไม่เจ๊งฮะสำคัญนะ position size เนี่ย คุณต้องรู้ว่าตัวเองคิดผิดฮะแล้วก็เมื่อคิดผิดเนี่ย ต้องไม่เจ๊งครับถึงแม้ว่าโอเคละคุณไมเคิลสตีนฮาร์ตบอกว่า ผมเองนะผมไม่ใช่นักเทรดหรอกเพราะว่านักเทรดเขาต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ตัวเองคิดผิด นักเทรดต้อง รู้ว่าจุดออกของตัวเองอยู่ไหนตั้งแต่ตอนเข้าแต่จริงๆนะไปไปมา เขาก็ต้องออกอยู่ดีครับเขาต้องมีกลยุทธ์การออกอยู่ดีแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้คิดแต่แรกแต่ว่าเขาก็รู้แล้วว่าเขาควรจะออกตรงไหนครับนี่สำคัญนะครับเพราะ มันจะมีตอนหนึ่งที่ เขาได้ หน้าที่235นะครับ เขาได้ short ใช่ไหมเขาน่าจะ short หุ้นโพลารอยด์ครับแต่ว่าราคา มันกลับพลิกครับเพราะว่า คือตอนนั้นเขาคาดการณ์ว่ากิจการมันจะแย่ไงแต่ว่า ผลประกอบการดันพลิกไปเป็นบวกครับ เขาขาดทุนครับ ในสุด ต้องยอมครับยอม cut loss ฮะนี่เป็นสิ่งที่สำคัญคือในสุดอะ ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าเอ้ยฉันเป็นนักลงทุนแต่ในที่สุดแล้วอะจริงๆอะนะ คุณต้องมี limit ของการยอมรับความเสี่ยงคุณเองครับว่าเป็นเท่าไหร่ครับสำคัญนะเนี่ย ภาษาฝรั่งก็เรียกอะไร risk tolerance ครับ ความสามารถในการรับความเสี่ยงคุณต้องมีแค่ไหนโอเคละคุณอาจจะบอกว่าเอ้ยผมไม่ใช่นักเทรดหรอกเพราะนักเทรดต้องรู้จุดออกตั้งแต่เข้าแต่ว่า ในที่สุดแล้วจริงๆอ่ะ เขาก็ต้องมีจุดที่ยอมรับ การทนรับความเสี่ยง เอาไว้อยู่แล้วครับเหมือนกันครับแต่เพียงแต่ว่าจำกัดความที่ต่างกันเท่านั้นเองครับ ต่อมาครับผมชอบตรงนี้เขา คุณแจ็คชเวเกอร์เขาถามว่าอะไรคือคำแนะนำสำคัญที่สุดที่คุณสามารถให้กับคนทั่วๆไปได้ครับบอกว่า คุณสตีนฮาร์ตบอกนี้ว่าจงตระหนักไว้เสมอว่านี่เป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงมากครับ และเมื่อใดก็ตามที่คุณตัดสินใจซื้อหรือขายหุ้น คุณกำลังแข่งขันกับผู้คน ที่ได้อุทิศส่วนสำคัญของชีวิตของเขาให้กับเรื่องเดียวกันนี้ครับ ในหลายครั้งมืออาชีพพวกนี้จะอยู่ในด้านที่ตรงข้ามกับคุณ และโดยเฉลี่ยแล้วเขาจะเอาชนะคุณได้ครับโหนี่เป็นอะไรที่ ผมว่านะ มันมีมูลค่ามากถ้าคุณฟังคุณเข้าใจนะมันทำให้คุณ มีความ ละเอียดและตั้งใจทำงานหนักมากขึ้นนะเอาใหม่นะผมจะอ่านฟังนะ จงตระหนักไว้เสมอว่านี่เป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงมาก และเมื่อไรก็ตามที่คุณตัดสินใจซื้อหรือขายหุ้นคุณกำลังแข่งขันกับผู้คนที่ได้อุทิศส่วนสำคัญในชีวิตของพวกเขา ให้กับเรื่องเดียวกันนี้ ในหลายๆ ครั้งมืออาชีพพวกนี้จะอยู่ในด้านที่ตรงข้ามกับคุณ และโดยเฉลี่ยแล้วพวกเขาจะเอาชนะคุณได้ครับ ฟังให้ดีนะครับแล้วก็เอาไป เป็นแรงบันดาลใจตัวเองว่าเฮ้ยต่อไปการเข้าและออกของคุณนั้น ต้องคิดให้ละเอียดครับโดยเฉพาะเริ่มต้นง่ายๆการเลือกหุ้นฮะ การเลือกหุ้นเนี่ยนะ คิดเสมอว่าเอ้าเห็นไหมครับว่าเขาบอกว่าอะไรครับ ในหลายๆ ครั้ง มืออาชีพพวกนี้จะอยู่ในด้านตรงข้ามกับคุณ และโดยเฉลี่ยแล้วพวกเขาจะเอาชนะคุณได้ครับ คืออะไรครับ คิดเผื่อสิว่าเนี่ย ถ้าคุณเข้าไปนะคุณเข้าซื้อราคาเนี้ย แล้ว ถ้าคุณขาดทุนขึ้นมาเนี่ย จะหนีตรงไหนครับ สำคัญนะตรงนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าอะไรครับ คุณกำลังแข่งกับมืออาชีพครับที่เขาอุทิศชีวิต กับหุ้นตัวเนี้ย กับการทำการศึกษาต่างๆนานาอย่างหนักกับคุณน่ะเขาจริงจังกับคุณน่ะแล้วโดยเฉลี่ยพวกเขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามคุณเสมอเนี่ย คุณต้อง คิดให้เยอะเกี่ยวกับ การที่คุณคิดผิดนะครับ ถ้าซื้อแล้วขาดทุนเมื่อไหร่เนี่ย ผมว่านะ การหนี ในจังหวะ ในระดับความเสี่ยงที่เหมาะสมเนี่ยจำเป็นนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักลงทุนเองก็ตามครับไม่ว่าคุณจะเป็นนักเทรดก็ตาม ใช้ได้เสมอครับ หลักการแรกของการเทรดข้อหนึ่งสำคัญสุดคืออะไรครับ คุณต้องอยู่รอดนะครับ ไม่มีเงินเขาไม่เทรดนะครับไม่มีเงินไม่ลงทุนนะครับ คุณต้องเสียเวลาหาเงินก้อนใหม่มา หาเงินก้อนใหม่มาเพื่อ เทรดครั้งใหม่เนี่ย หลายปีนะ สมมติคุณเอาเงินมาล้านหนึ่งแล้วคุณมาเล่นหุ้นแล้ว คุณเจ๊งยับเลยหมดไป500,000เนี่ย โดยที่คุณไม่ทำอะไรเลยคุณไม่ตัดขาดทุนเพราะคุณยังคงเอื้อระเหยลอยใช้คุณลงทุนด้วยการมีความหวังร้อยมันกลับมาแต่ว่ามันไม่กลับมาเงี้ยแล้วมันหายวับไปกับตามันเหมือนคุณเอาแบงค์พันไปเผาเล่นเนี่ย คุณต้องเสียเวลาไปหาไปทำงานเอาเงิน500,000มาเติมมันเต็มเนี่ย หลายปีนะแต่ว่าถ้าคุณแค่ตัดขาดทุน 10% เนี่ย คุณอาจจะหายไปเพียงแค่ 2-3 หมื่นเนี่ยโหมัน เอาคืนง่ายนะครับ เนี่ย การบุกที่ดีเริ่มต้นจากการป้องกันนะครับ ผมอยากคุณบอกคุณงี้นะแต่คุณไม่ฟังไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับว่าเงินคุณครับแต่ว่า ฟังคำนี้ครั้งหนึ่งครับจงฟังประโยคนี้ครั้งหนึ่งจงตระหนักไว้เสมอว่านี่เป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงมาก และเมื่อก็ตามที่คุณตัดสินใจซื้อหรือขายหุ้นคุณกำลังแข่งขันกับผู้คนที่ได้อุทิศส่วนสำคัญในชีวิตของเขา ให้กับเรื่องเดียวกันนี้ครับ หลายครั้งเนี่ยมืออาชีพพวกนี้ เขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคุณครับ คิดให้ดีนะครับในการลงทุนมันไม่ง่ายนะครับมันไม่ง่ายนะฮะ ต่อมาครับ ในช่วงท้ายเนี่ย คุณ แจ็คดีชเวเกอร์ก็ได้สรุปออกมาว่าจริงๆเนี่ยนะ การที่คุณจะลงทุนแบบสวนกระแสเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ว่า ใช้ความรู้สึกนะ คุณต้องมีกลยุทธ์ที่มัน รัดกุมและก็ อย่างที่บอกไปคือรัดกุมแล้วก็ มีการตอบสนองในเรื่องของความเสี่ยงให้ดีด้วยนะครับ นะฮะคุณต้องมีความยืดหยุ่นครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ รู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณคิดผิดสำคัญมากเลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่ผมเจอนะผมเจอจากเล่มนี้แล้วก็ผมชอบมากประโยคที่เมื่อกี้แหละ อยากให้คุณลองอ่านดูนะครับเล่มนี้นะ Market Wizard นะครับ ยังมีขายออนไลน์อยู่นะครับเล่มนี้ผมว่านะจำเป็นต้องอ่านนะ อาจจะ ผมมองว่ามือใหม่เนี่ยช่วงแรกอาจจะอ่านไม่เข้าใจเพราะว่า ผมก็เป็นนะช่วงแรกผมมองหาเพียงแค่ว่ากลยุทธ์ในการ หาจุดซื้อจุดขายที่ดีผมก็เปิดอ่านแค่ของปู่โอนิวครับเพราะว่าแกบอกเคล็ดลับเยอะดีนะ คนอื่นผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะแต่ว่า ถึงเวลาหนึ่งครับเมื่อคุณ อยู่ในตลาดมากพอแล้วคุณเริ่มรู้สึกว่า จริงๆอ่ะ ไอ้จุดซื้อจุดขายมันก็ไม่สำคัญเลยนี่หว่ามันมีอะไรต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอนอ่ะแล้วคุณเปิดใจเรียนรู้เรื่องจิตวิทยานะหรือคุณเปิดใจเรื่องว่าเอ๊ะทำไม ทำยังไงคือตอนนั้นอ่ะแต่ผมเองนะผมเป็นคือ ผมเทรดมา 4-5 ปีแล้วทำไมผมยังพอร์ตไม่โตเลยวะคนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่าเนี่ย มันทำให้ผม เอาเล่มนี้มาอ่านอีกครั้งหนึ่งนะเล่มนี้ผมซื้อแรกๆผมเข้าเทรดผมก็ซื้อตั้งแต่ปีแรกนะแต่ผมอ่านไม่มาก เลยหยิบเล่มนี้มาอ่านครับแล้วพบว่าโอ้โหจริงๆอ่ะนักเทรดสำเร็จแต่ละคนนั้น เขาผ่านเหมือนเราเลยว่ะ เขาก็เคยเจอช่วงเวลาที่เจอความผิดพลาดแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้เขาเรียนรู้ในสิ่งที่ เรียนรู้ในเรื่องที่มันมีความสำคัญมากกว่านั่นคือจิตวิทยาการเทรด เรื่องของความมุ่งมั่นเรื่องของการพัฒนาระบบนี่แหละครับ เล่มนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญผมเช่นกันในการ เปิดใจเรียนรู้จิตวิทยาเทรดแล้วทำให้ผมเขียนหนังสือได้หลายเล่มเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น ความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทไม่ว่าจะเป็น นักเทรดฮีโร่เงี้ย วินัยนักเทรดนี่ผมก็แรงบันดาลใจจากพวกนี้แหละครับในการเขียนนะครับดังนั้นแนะนำนะครับ เล่มนี้ มีค่าสูงมากครับราคาตอนนี้ผมซื้อนั้น396นะครับตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ ก็ประมาณนี้แหละไม่แพงครับไม่แพง แหมขาดทุนหุ้นตัวหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่นยังขาดแล้วครับหนังสือดีๆเนี่ย หนังสือเนี่ยนะมันมีมูลค่าผมว่าเป็นล้านนะครับมันช่วยให้คุณอยู่รอดได้นานและทำให้คุณมีกำลังใจในการสู้ต่อไปได้นะครับ สำคัญนะเรื่องของจิตใจสำคัญมากเลยนะครับแนะนำนะครับเดี๋ยวลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะเป็นของ Shopee ก็หาซื้ออ่านได้นะครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ